สวัสดีค่ะ อ่านใจใส่พลังบวกมาแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวดูซิว่าเราจะมาเยียวยาใจใครนะคะค่ะ วันนี้ก็จะเป็นหัวใจที่หยิบมานะคะ ก็จะเป็นน้อง นะหน้าตาน่ารักทีเดียวนะคะ แต่ดูแววตานี้มีความวิตกกังวลนะคะค่ะ น้องคนนี้ค่ะ ก็สวมวิญญาณ ของกวางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนิสัยก็คือจะเป็นคนที่ ตระหนกอะค่ะ จะเป็นคนที่ตื่นเต้นง่าย จะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณของการระวังตัว ระวังกับระแวงนี่รวมกันเลยนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นอะไรที่ไม่ดีก็จะเผ่นก่อนเลยนะคะ แล้วก็ บางทีเนี่ยมันไม่ใช่เหตุผลแต่มันเป็นสัญชาตญาณนะคะ ซึ่งบางทีคนก็อาจจะเข้าใจเรายากพอสมควรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอานำแบบประเมินวงกลมที่สุ่มหยิบมานะคะ สมมุติว่าถ้าน้องกวางเรียกน้องกวางแล้วกันนะคะ สมมติว่าน้องกวางคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าใส่ใจผู้อื่นสูงด้วยนะคะ แล้วก็รู้จักศักยภาพตัวเองต่ำนะคะ แล้วก็ ความสงบทางใจไม่มี จะความสงบทางใจให้คะแนนต่ำเนี่ยก็หมายถึงมันไม่ค่อยสงบ เพราะมันมีความระแวงนะคะ แล้วก็ใส่ใจผู้อื่นสูง คือเราส่งพลังออกนอกอะค่ะนะคะ ไม่ได้กลับเข้ามาหาตัวเอง อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น เดี๋ยวเอาไว้ตอนที่คุยกันลึกๆ แล้วเดี๋ยวเรามาจะดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนฝ่ายชายนะคะ แหวดูภายนอกนะคะ ก็จะเป็นฮีโร่ค่ะนะคะ แหมน่ารักเชียวนะ เป็นฮีโร่นะคะ ตุ๊กตาตัวนี้มันน่ารักนะ นี่เป็นคู่กันนะมันก็เหมาะเหมือนกันนะ พูดถึงนะคะ แล้วก็ สวมวิญญาณหมาป่าค่ะ โอ้โห นี่หมาป่านี่นะคะ หมาป่าเนี่ยจะเป็น หมาป่านี่ดุแน่นอนค่ะนะคะ ภายนอกจะดูแบบว่า โอ้โห ยิ้มแย้มแจ่มใส จะบอกว่าเป็นหมาป่าใจดีเนี่ยมันไม่ใช่นะ ข้างนอกเนี่ยเป็นคนหนึ่งอะแต่เหมือนสวมวิญญาณหมาป่าเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่กลางวันเนี่ย คือตื่นสายว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็นอนได้จะนอนตอนช่วงกลางวันนะคะ แต่ถ้าจำเป็นต้องไปทำงานก็จะต้องไปทำงานสายแน่นอนค่ะนะคะ และถ้าตอนกลางคืนก็หลัง 5 โมงเย็นเนี่ยก็จะเริ่มมีเรี่ยวมีแรงนะคะ ก็จริงๆเหมาะกับการทำงานตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นคนที่สวมวิญญาณหมาป่าเนี่ย ถ้ามาทำงานตอนช่วงกลางวันอย่างเงี้ย 8 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็น อันนี้เป็นเวรกรรมของเขามากเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เขาอาจจะมีความเครียดลึกๆ เพราะฉะนั้นด้วยภาวะแบบนี้ มันก็เข้าใจกันยาก ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่า เป็นนักล่านะคะ แล้วก็ส่วนฝ่ายหนึ่งเป็นเหยื่อ ลองดูสิคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนคู่นี้ นึกภาพออกไหมคะว่าจะเป็นอย่างไร นะ เอาแค่ฝ่ายหนึ่งทำเสียงดังใส่ ฝ่ายนี้ก็แบบตกใจเสียใจเศร้าใจ แล้วก็หาคำตอบว่าเพราะอะไรนะ แต่ถ้าเรามีความเข้าใจกัน มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นี่คือสถานการณ์ความรักค่ะ ทีนี้ฝ่ายชายเนี่ยนะคะ ก็จะต้อง พักผ่อนนะ ถ้าทำได้นะคะ ก็จะแบบสมมติว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะนอนชดเชยเลยนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกเหนื่อยล้ามากกับการที่ตัวเองที่ไม่ใช่เป็นคนตอนเช้าอะ แล้วจะต้องมาตื่นเช้าเพื่อไปทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะนอนพักนะคะ พักในช่วงที่เรียกว่าเหมือนกับ รักกันแล้วเนาะ เริ่มมีตัวตนน่ะ เริ่มแสดงตัวตนว่าไอ้ตัวพระเอกเนี่ย ตัวฮีโร่เนี่ย ไม่อยู่แล้วแหละ เขาเรียกว่า เป็นหมาป่ามาแทนเนี่ยนะคะ ก็เริ่มแสดงตัวตน ก็เริ่มที่จะแบบ ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ แล้วก็ส่วนฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็ฝ่ายหนึ่งก็นอน ฝ่ายหนึ่งก็ส่องแต่เช้ายันเย็นว่า เออ ตื่นหรือยัง เราจะได้คุยกันไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นสภาพ ความสัมพันธ์แบบที่มันต้องรอคอย นะคะ พอนึกภาพออกไหมคะ ทีนี้รูปต่อไปนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับ ใบไม้อะ สภาพความรักของสองคนเนี้ย นะคะ แรกๆมันไม่เป็นแบบนี้นะ แรกๆมันก็จะเป็นต้นไม้ที่มีใบเขียวชอุ่ม งดงาม สดชื่น มันก็เป็นรักๆ อันนี้เป็นธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เป็นธรรมชาติความรัก ของแทบทุกคู่เลยค่ะนะคะ ที่แรกๆ ช่วงปิ๊งกันใหม่ๆ ช่วงมีความรักให้แก่กันเนี่ย นะ มันก็รู้สึกสดชื่นใจอะค่ะนะคะ แต่พอสักระยะหนึ่งก็อาจจะบางคนก็อาจจะยาวหน่อย บางคนก็อาจจะระยะสั้นๆ ใบไม้เริ่มเหลืองแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มเตรียมที่จะร่วงค่ะนะคะ ทีนี้แหละกระบวนการเยียวยาจิตใจ การฮีลใจก็จะต้องเริ่มต้นขึ้นค่ะ เพราะถ้าเรายังอยากรักษาสัมพันธ์อันนี้ไว้ รักนี่รักกันแน่นอนนะคะ แต่เราจะรักษาสัมพันธ์อันนี้ไว้ได้อย่างไร ระหว่าง น้องกวางกับนายหมาป่า <laughs> โปรดติดตาม โปรดติดตามนะคะ การฮีลใจอันแรกเลยนะคะ คือการเรียนรู้ค่ะ เราอย่าไปคิดว่า อันเนี้ย นะ มันคือเวรกรรม นะ ให้คิดว่ามันเป็นบทเรียน ทุกสิ่งนะคะ ถ้าเราคิดว่ามันคือการเรียนรู้ มันคือบทเรียน แล้วเราจะ หันหน้าเข้ามาเรียนรู้ เพราะฉะนั้นคำว่าเรียนรู้เนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆทำความเข้าใจละ การเยียวยา ให้กับน้องกวางนะคะน้องกวางเนี่ยก็คือก็ต้องทำความเข้าใจ นะคะทำความเข้าใจว่าอ๋อก็เราดันไปรักกับ หมาป่า ต้องเข้าใจแบบนี้เลยนะคะเราไปรักกับหมาป่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีอารมณ์แปรปรวนดุร้าย เรา เข้าใจเขาแล้วว่าเขาเป็นแบบนี้ เราก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วเรายอมรับได้ไหมอันนี้ก็ต้องถามตัวเองเหมือนกัน เรียนรู้เพื่อที่จะเลือกค่ะนะคะเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตของเราอย่างเงี้ยเราจะยอม อยู่ในสภาวะที่เราจะต้องเป็นเหยื่อเข้าไปตลอดชีวิตหรือเปล่า เราจะต้องยอมที่จะต้องเป็นอยู่ในสภาวะที่เราต้องวิ่งหนีตกใจ นะ วิตกกังวลเราอยากจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดชีวิตไหมเพราะด้วยธรรมชาติของกวางเนี่ยกวางก็ชอบอะไรที่ จริงๆแล้วเป็นชอบอยู่เป็นฝูง นะคะอยู่เป็นฝูงที่เป็นคนแบบเดียวกันนะคะเป็นคนประเภทเดียวกันนะกวางนี่ก็งดงามน่ารักใช่นะคะน่ารักน่าทนุถนอมต้องการการดูแลและเอาใจใส่ แต่เราไหวไหมล่ะคะที่เราจะต้องเจอหมาป่าและพร้อมก็ไม่รู้จะกินเราเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ยอมรับได้ไหมล่ะคะเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าคนที่เราอยู่ในความสัมพันธ์กับเราเนี่ยนะคะคุณฮีโร่เนี่ยภายนอกเป็นฮีโร่เนี่ยแต่ข้างในเป็นหมาป่าเนี่ยเรายอมรับเขาได้ไหมล่ะ งั้นแบบฝึกหัดเนี้ยหนึ่งคือน้องเรียนรู้แล้วนะเรียนรู้ที่จะเข้าใจเขาสองเรียนรู้ที่จะตัดสินใจเลือกสิ่งที่เหมาะกับเรา รักได้ค่ะแต่จะเลือกเข้ามาอยู่ในชีวิตเนี่ยอันเนี้ยเราจะต้องเลือกสิ่งที่มันเหมาะสมกับชีวิตของเรา การวิ่งหนีของน้องการที่น้องตกใจเสียงดังของเขาการที่น้องต้องระวังตัวการที่น้องต้องวิตกกังวล น้องต้องถามตัวเองว่า มันดีกับสุขภาพจิตไหมถ้าน้องรู้สึกสุขภาพจิตเสียน้องก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำยังไงที่จะมีสุขภาพจิตดีในระหว่างการที่คบกับ นายหมาป่า ซึ่งวิธีการนะคะถ้า ยอมรับละอยากจะคบกันเนี่ยนะคะเราก็ต้องระวังแล้วก็เข้าใจแล้วก็ ปล่อยให้เขา อยู่ในโลกของเขา นะคะเมื่อเขาได้นอนพอเมื่อเขาได้พักผ่อนเพียงพอแล้วก็อยากจะอยู่คนเดียวพวกหมาป่าเนี่ยนะคะเขาก็จะมีโลกส่วนตัวของเขาอะนะคะมีโลกส่วนตัวสูงอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปล่อยให้เขาเนี่ยอยู่ในโลกของเขา นะคะ เราทำได้ไหมล่ะเขาอาจจะไม่ได้มาดูแลเอาใจใส่เรา อันเนี้ยน้องก็ต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับอะค่ะนะคะแต่ถ้าสมมติว่า ก็ดูแล้วก็เข้าใจแล้วแต่ยอมรับไม่ได้น้องก็ต้องหาจุดอื่นที่ชีวิตเรามันมีหลายด้านถ้าน้องไปจดจ่อที่นายหมาป่าที่มันไม่ค่อยสนใจน้องกวางเลยหรือถ้าสนใจทีก็แบบว่าตวาดส่งเสียงดังคำรามอะไรอย่างเงี้ย น้องไม่ไหวแล้วค่ะนะคะงั้นน้องก็ต้องเรียนรู้ที่จะ จัดการชีวิตเราใหม่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูแบบประเมินทางด้านข้างหลังนะคะทีนี้ น้องมีสัญลักษณ์ที่วาดมานะคะ พวกสัญลักษณ์พวกนี้ภาพที่น้องวาดมาเนี่ยมันจะมาจากจิตใต้สำนึก สัญลักษณ์ของดาวนะคะดาวเนี่ยจริงๆแล้วน้องเป็นคนมุ่งความสำเร็จนะคะ น้องเป็นคนมุ่งความสำเร็จ นะแล้วก็น้องต้องการการยอมรับค่ะนะคะต้องการการยอมรับต้องการประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นน้องลองวางแผนสิคะลองวางแผนในการที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่น้องหวังตั้งใจไว้กำหนดเป้าหมายเลยค่ะนะคะแล้วน้องก็เป็นคนที่แบบวาดหัวใจเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำอะไรก็จะใช้ความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องต้องรู้สึกดีอะค่ะนะคะรู้สึกดีนะรู้สึกดี ถ้าน้องรู้สึกไม่ดีแล้วก็ถ้าคบกับคนคนนี้นะคบกับนายหมาป่านะคะเนี่ยคบกับนายหมาป่าแล้วน้องจะต้องเครียดอยู่กับความวิตกกังวลน้องจะมีคำตอบให้กับตัวน้องค่ะถ้ายังอยากคบต่อไปก็ห่างๆอะค่ะนะคะเพราะว่าหมาป่าเนี่ยเราก็ใกล้ชิดไม่ได้อยู่แล้วเพราะเดี๋ยวเราอาจจะโดนกินถูกไหมคะนะ รักเขาก็ไม่เป็นไรค่ะยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตก็ไม่เป็นไรแต่เราก็จะต้อง จัดชีวิตของเรานะคะ กำหนดเป้าหมายเลยค่ะว่าน้องอยากทำอะไรเนี่ยน้องให้คะแนนรู้ศักยภาพตัวเองเนี่ยน้องให้น้อย น้องลอง คิดดูนะคะมีโอกาสทำ Rich Inner Self มันจะเป็นประโยชน์กับน้องมากนะคะที่อาจารย์ทำโปรแกรมไว้อันนี้จะดีมากแล้วก็ไม่เสียเวลานะคะ ก็ทีนี้ พอน้องรู้ศักยภาพตัวเองและรู้ว่าเก่งอะไรดีอะไรมีพรสวรรค์อะไรแล้วน้องกำหนดเป้าหมายนะคะ น้องบริหารเป้าหมายไปแล้วน้องวางแผนการเรียนรู้ว่าทำยังไงให้น้องเข้าใกล้เป้าหมายมากที่สุดและในที่สุดน้องบรรลุความสำเร็จ น้องก็จะเป็นน้องกวางที่น่ารักโดดเด่นและประสบความสำเร็จไม่ใช่เป็นน้องกวางที่แห้งเหี่ยวรอคอยนายหมาป่า เมื่อไหร่จะมาตะคอกเราเวลาที่เจอนะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย น้องสามารถจัดการชีวิตของน้องได้นะคะ ใส่ growth mindset เข้าไปค่ะ อาจารย์วาดรูปนี้ตอนที่ช่วงโควิดนะคะ growth mindset ก็คือชุดความคิดที่ทำให้น้องเติบโตทำให้น้องก้าวหน้าทำให้น้องกล้าในสิ่งที่ ไม่เคยทำมาก่อน ตอนช่วงโควิดเนี่ยอาจารย์ไม่อยากให้ใครเข้ามาในห้องนอนของอาจารย์ นะคะ และอาจารย์ก็ไม่เคยเปลี่ยนไฟเอง อาจารย์ก็ไม่เคยทำ แต่อาจารย์คิดว่าอาจารย์ก็ต้องทำได้นะคะ มันก็เรื่องง่ายๆ แต่ความไม่เคยมันก็กลัว อาจารย์ก็ก้าวข้ามผ่านความกลัวนะคะ อาจารย์ก็เรียกว่าทำอย่างด้วยความปลอดภัยใส่ถุงมืออะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยๆไปเปลี่ยนนะ เราก็ต้องเนี่ยค่อยๆฝึกนะ มี growth mindset ซึ่งอันเนี้ยจำเป็นที่จะต้องมีสำหรับน้องในการที่กำหนดเป้าหมายแล้วนะคะ แล้วก็ไม่อยากทำไม่กล้าทำยังกลัว น้องต้องใส่ growth mindset ลงไปนะคะ แล้วน้องต้องเรียนรู้เรื่องอะไรอีกนะคะ เรื่องที่น้องจะต้องเรียนรู้อีกนะคะ นอกจากเรื่อง growth mindset แล้วเนี่ยนะคะ น้องก็ต้องเข้าใจธรรมชาติ ธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีมืด มีสว่าง มีคืนเดือนแรม ก็จะต้องมีคืนเดือน คืนเต็มดวง พระจันทร์เต็มดวง ทุกสรรพสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลง แปลว่าสภาพใบไม้ร่วงในสถานการณ์ความรักของน้องเนี่ยนะคะ นะ สภาพใบไม้ร่วงอย่างเงี้ย มันไม่เป็นตลอดนะ พอมันร่วงจนหมด เดี๋ยวมันก็ผลิใบขึ้นใหม่ ถ้าต้นไม้มันยังไม่ตาย นะคะ นะ เพราะฉะนั้นให้น้องทำหน้าที่ของน้องให้ดี ทำหน้าที่กับชีวิตของน้องให้ดีนะคะ ถ้าน้องไปจดจ่อกับเขา แล้วมันทำให้น้องไม่มีความสุข นะ น้องไปเสียสุขภาพจิต ทุกครั้งที่น้องส่องเขา โอ้ไม่สนใจฉันเลย <laughs> อย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่น้องมันลดคุณค่าตัวเองลงไปอ่ะนะคะ น้องมีคุณค่าค่ะ มีความเก่งในตัวนะคะ แล้วถ้าน้องอยากให้ความรักของน้องอ่ะนะคะ มันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นสองฝ่ายที่แบบว่า ต่างคนต่างดูแลนะ ดูแลความสัมพันธ์ มันไม่ใช่หน้าที่ที่น้องต้องรดน้ำอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ มันต้องเป็นของทั้งสองฝ่าย ถ้าน้องทำอยู่ฝ่ายเดียวมันก็ เป็นความรักฝ่ายเดียวนี่แหละค่ะนะคะ เขาก็แสดงว่าเขาไม่ได้รักมากพอที่เขาอยากจะดูแลมันนะคะ แต่ถ้าเขารักมากพอนะคะ ถ้าเขารักมากพอ ทุกคนน่ะ มันจะปรับตัวได้ค่ะหมาป่าก็จะปรับตัวได้ อาจจะมีสันดานเดิมอยู่ แต่จะปรับตัวได้ค่ะ จะพยายาม น้องจะเห็นพลังงานของความพยายาม นะ แต่จริงๆแล้วว่า ถ้าเขารักเราจริง มันไม่ต้องทรมานมันไม่ต้องพยายามใดๆเลยนะ มันเป็นธรรมชาติของมันนะคะ แต่ถ้าเขาพยายามก็อย่างน้อยก็ต้องให้คะแนนเขานะนะคะไอ้พูดแล้วสับสนไหมคะ คือถ้าจริงๆแล้วความรักมันไม่ต้องพยายาม แต่ถ้า เคยรักหมดรักไปแล้ว เราจะต้องกลับมารักกันใหม่อ่ะ อันนี้อาจจะต้องพยายามนะ แต่จริงๆแล้วถ้าหมดรักแล้วก็ตามธรรมชาติไหม หมดได้ก็พอไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องกวางก็แสนสวย แล้วก็อีกหน่อย บริหารเป้าหมายประสบความสำเร็จในชีวิต คว้าดาวอย่างที่น้องต้องการอย่างเงี้ยนะคะ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าน้องเครียดเนี่ยให้ไปทำในสิ่งที่น้องชอบนะคะทานไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคนเพราะฉะนั้นคนที่เวลาวาดภาพที่ตัวเอง ชอบเนี่ยมันก็จะสะท้อนถึงเวลาถ้าเครียดเนี่ยให้ไปทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบ มันก็จะเป็นการฮีลใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะอ่ะ แล้วก็ ในที่สุดน้องก็จะประสบความสำเร็จค่ะถ้าน้องทำอย่างที่อาจารย์บอกใจสำคัญที่สุดนะคะทีนี้มาฮีลใจ พี่หมาป่าบ้างนะคะหมาป่าเนี่ยบางทีเขาก็จะแบบว่าเนื่องจากว่าทำงานเยอะนะคะก็ทำงานไปทำงานตอนกลางวันเนาะซึ่งตัวเองอ่ะถนัดใช้ชีวิตกลางคืนนะคะมีพลังงานตอนกลางคืนแล้วต้องไปทำงานตอนกลางวันอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยมากเพราะฉะนั้นการที่จะพักไม่ผิดค่ะ ยังไม่ต้องฮีลใจพี่หมาป่าค่ะต้องให้ฮีลร่างกายให้พักผ่อนให้พอเพียงให้ดูแลตัวเองให้ดีก่อนให้ออกกำลังกายให้มีเวลาให้ตัวเองดีๆเพราะอารมณ์ดีๆค่ะเดี๋ยวก็คิดได้เองค่ะนะคะเอาละค่ะ พอไหมวันนี้นะคะก็ขอบคุณ ที่ติดตามอาจารย์มาถึง ตอนนี้นะคะอาจารย์ก็พยายามเสนอ เรื่องราวของคนในหลายๆมุมนะคะในหลายๆมิติอาจารย์ก็จะมีแบบประเมินอย่างเงี้ยไว้นะคะแล้วก็สุ่มหยิบมาอันนี้ก็เป็นแบบประเมินที่น้องๆมาทำ Reach Inner Self กับอาจารย์นะคะแล้วก็อาจารย์ก็นำมาก็เรียกที่หยิบมาแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะเดี๋ยวขอหยิบ คาร์ดนะคะ ไม่เห็นเหมือนกันนะว่าวันนี้จะเป็นรูปอะไรนะคะโอ้ย อันนี้ <laughs> น่ารักนะ คนนะไม่ใช่ปาท่องโก๋ไม่ต้องมีคู่ก็ได้ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าปลอบใจตัวเองแต่ก็จะเป็นการคิดที่แบบว่าเป็นการคิดที่ดีนะคะนะก็คนมันก็ไม่จำเป็นต้องมีคู่ก็ได้ค่ะ เราเนี่ยเพียงแค่เราเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเรา บางทีเราจะคิดว่าเราเหงาเหลือเกินบางทีเราคิดว่าเราโดดเดี่ยวเดียวดาย การอยู่คนเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องโดดเดี่ยวนะคะ ตัวเราคือเพื่อนที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีคิด ที่ไม่ขยี้ตัวเอง เรามีลมหายใจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยเพราะเพื่อนคนนี้นะไม่มีเราก็ทำไมคะตุยนะคะงั้นเรามีลมหายใจเป็นเพื่อน เรามีตัวเราเองนี่แหละค่ะที่รู้จักตัวเราดีที่สุด แล้วก็เป็นเพื่อนเราเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีคิดที่มันปลอบโยนจิตใจของเราให้เราไปต่อได้นะคะเอาละค่ะขอบคุณที่ให้โอกาสอาจารย์ในการทำความดีนะคะ ทำดีละเว้นชั่วแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอาจารย์นะคะแล้วก็ขอทุกท่านที่ฟังคลิปนี้นะคะมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ